สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เพชรยินดีพรีเมียมที่ราชดำเนินนะครับเดี๋ยวจะออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกา เปิดหัวมาคู่แรกของความมันเพชรยินดีพรีเมียมนะครับพรีเมียมจริงวันนี้พรีเมียมจริงนะครับพรีเมียมทุกนัดอยู่แล้วแหละของเขาอะนะครับไม่ใช่เป็นบางนัดพรีเมียมทุกนัดอยู่แล้วนะครับเปิดหัวทำทุนก่อนเลยตัวแรกวันนี้ตีเล็ก 53 ขยับ 74 ไหลทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ในช่วงของไลฟ์สดนะครับไหลทุกตัววันนี้นะครับตีเล็กกับวันเฮง ตีเล็ก นะเบอร์ต้นหัวแถวภาคใต้อยู่แล้ว เบอร์ต้นหัวแถวภาคใต้อยู่แล้วสุดยอดจังหวะฝีมือนะครับ สุดยอดจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมดีลีลาเชิงชกฉลาด เหตุผลที่ชอบตีเล็กตั้งแต่มันย้ายมาซ้อมที่เอราวัณเนี่ย ตั้งแต่มันย้ายมาซ้อมที่เอราวัณเนี่ยดีวันดีคืน ดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ยังไม่แพ้ใครมา2ไฟต์ติดแล้วนะครับน็อกทางด้านกองทัพยก2น็อกโคทาโร่ยก3ล่าสุดเมื่อวันที่15มกราคมที่ผ่านมาวันนี้เจอกับทางด้านของวันนิงเกียรติชูไทย ห่วงซึกกรุ๊ป กวยบางคอแหลมวันเฮงมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครบเครื่องหลากหลายเหมือนกัน ซ้ายทางเดียวซ้ายฉ่ำนะทางด้านของวันเฮงเนี่ยมันจะมีลูกเตะขาก่อนวันเฮงเป็นมวยซ้ายที่เตะขาก่อนเตะขาสลับลำตัวนะ เป็นรอง74วันเฮงเกียรติชูไทยห่วงซื่อกรุ๊ปกวยบางคอแหลมของบักโจ้เกียรติชูไทยลูกชายของพี่สมไทยธินภัทรค่ายนี้ก็ทำไว้ดีเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ขวากับซ้ายซ้ายกับขวาชิงจังหวะ นะ5374ถามว่าพอลองได้ไหมลองได้ ลองได้นะครับลองได้ตรงแพ้ชนะผมไม่รู้แต่ส่วนตัวผมยังชอบตีเล็ก ยังชอบทางด้านของตีเล็กมารวมใจเพื่อนหรือว่าตีเล็ก โรงเรียนนราธิวาสโรงเรียนประจำจังหวัดของ นราธิวาสเขานะครับ ดีวันดีคืนนะชอบตีเล็กแต่ว่าก็ได้เสียไม่ใช่ว่าไม่ได้เสียไม่ใช่มีม้วนเดียวนะไม่มีม้วนเดียวนะครับไม่มีม้วนเดียวนะครับชอบตีเล็ก คู่ที่2เพชรนาคาของพี่วีเจริญทรัพย์กับเสือสองเลน้องชายของเพชรสองเล ของพี่วีกับของพี่ตุ๊กตุ๊กก็ตุ๊กตุ๊กสะเก็ดดาวสอยุพินดา นะก็ มีอะไรอ่ะ มีเสือสองเลมีเพชรสองเลมีอะไรตัวดาวรุ่งของมันอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วเพชรนาคาของพี่วี ฟอร์มดีมากๆแพ้ฉัดเงินเล็กอยู่ไฟเดียวเท่านั้นนะชนะหลานยาโมแล้วก็ล่าสุดชนะทางด้านของมรกตเขียววันนี้เจอกับเสือสองเล ทางด้านเพชรนาคารุ่นพี่เก่าเกมกระดูกดีกว่านะครับ ต่อยมาหมดแล้วทุกตัวนะครับรุ่นนี้เวทนี้น้ำหนักนี้นะครับที่ผ่านมาผลงานของสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็ชนะทุกตัวเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรนาคามวยขวาเตะเข่าแข็งแรงนะครับ นะในนี่เหนียวนึบ ท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะแหละวันนี้เป็นด่านให้กับดาวรุ่งอย่างทางด้านของเสือสองเลเสือสองเลล่าสุดชนะอัจฉริยะก่อนหน้านั้นชนะเพชรอาวุธ เสือทองเล็กเข่าล้วนๆท้าดวลเหมือนกันนะครับในแข็งแรงมากนะ ขึ้นอยู่กับว่ามันจะตะคุบตอนไหนเสือสองเลรุ่นที่วงในอย่างเดียวในเหนียวนึบปอดใหญ่และปลายแรงเหมือนกันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังชอบทางด้านของเพชรนาคามากกว่านะครับคู่ที่2ของวันนี้ แล้วก็เพชรพอใจประเดิมสีเสื้อใหม่โกลิตะมวยไทยเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงรุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยไปลองนะครับวันนี้ประเดิมสีเสื้อใหม่โกลิตะมวยไทยของเสียโตโต้เขา นะเจอกระดูกชิ้นใหญ่เลยเสือสองเลเป็นดาวรุ่งวันนี้วัดกระดูกเลยเสือสองเลไม่ใช่เสือสองเลเพชรพอใจ เพชรพอใจนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเพชรพอใจนะ เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายเนียนตาเลย วันนี้ผมว่าน่าผ่านเพราะว่าเพชรเอกเกียรติจำรูนเนี่ย มันจะได้กระดูกมวยได้เบอร์มวยนะครับเป็นด่านให้กับรุ่นน้องๆแล้วตอนนี้เพราะมันผ่านจุดพีคมาแล้ว ทางด้านของเพชรเอกเขาเกมกระดูกดี นะแต่ไม่ดีไปกว่านี้แล้วล่ะรูปร่างไม่โตอยู่รุ่นนี้มันนานแล้วอยู่ไฟเวทมันนานมากตั้งแต่อยู่เกียรติเพชรมาแล้วนะครับจังหวะฝีมือเตะเข่าในเหนียวนอกได้ในดีมีทุกอย่างนะครับแต่ว่าวันนี้ ไปที่ทางด้านของเพชรพอใจเพราะรุ่นน้อง กำลังสดกำลังห้าวและประเดิมสีเสื้อใหม่ด้วยนะครับแล้วก็คู่เอกเพชรพิเชษเคยชนะมาแล้วเพชรพิเชษเคยชนะมาแล้วชนะตรงไหนรู้ไหมชนะที่วงในเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับรอบที่สองของวันนี้นะ หน้ารองกล้องทัพรอบที่สองชอบทัดกับที่จะต่อยกับเพชรพัชรานะแต่ได้เสียคู่นี้ได้เสียนะครับทัด รุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีเพชรพัชราเนี่ยสดมากๆยังไม่แพ้ใครนะครับเพชรชลทานกับซันอีกทีหนึ่ง ต่อยกันมากี่ครั้งก็เพชรชลทานยังไม่เคยแพ้ทางด้านของซันหรือว่าเพชรรุ่งเรืองนะครับวันนี้ต่อยกันมาอีกทีหนึ่งไตรภาคเลยนะครับแล้วก็สิงห์ดำกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเจอกับทัพหน้า พิสูจน์วาสนาของทัพหน้าชิง102แพ้ทางด้านของพายทองคำวันนี้ชิง112กับทางด้านของสิงห์ดำ นะ ก็ชอบสิงห์ดำนั่นแหละ ชอบสิงห์ดำแต่ว่าทับหน้าอย่าลืมว่าหน้าเสือมันใหญ่นะครับหน้าเสือมันใหญ่แหละแต่กระดูกมวยเนี่ยไปลองสิงห์ดำนะครับแล้วก็สมรักน้อยตัวสุดท้ายเลยวันนี้นะครับปิดท้ายวันนี้ส่งทุกท่านนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับสมรักน้อยนะครับสวัสดีครับ